หลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง สวปอ มส SML เป็นหลักสูตรที่สร้างความรู้ความเข้าใจ ประสบการณ์ และทักษะเกี่ยวกับวิทยาการ และการบริหารความมั่นคง ครอบคลุมทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม จิตวิทยา การทหาร วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี การพลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ยังทำให้ทราบและเข้าใจถึงผลประโยชน์แห่งชาติ รวมทั้งความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง เพราะผู้บริหารระดับสูงเปรียบเสมือนคลังสมองของประเทศ ถ้าหากมีความรู้ที่ทันสมัย มีทักษะหลักการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล หรือเหตุการณ์อย่างถูกต้องและมีหลักเกณฑ์ มีเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารแล้วก็จะทำให้เกิดความเข้าใจในความรับผิดชอบร่วมกัน เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงแห่งชาติ และเพื่อประโยชน์ในการประสานงาน เพื่อดำรงไว้ซึ่งความมั่นคงแห่งชาติ ตลอดจนการสร้างความเจริญให้กับประเทศไทยสืบต่อไป